เคยเห็นอยู่เคยเห็นในไอจีของใครนะ
เออใช่แม่
พี่เมาส์ป่ะ
สาวเขาชอบเลี้ยงสัตว์
พี่เมาส์เลี้ยงแมวเยอะ อืม เข้าได้แต่เม้นตอบไม่ได้เม้นตอบที่แบบที่ในข้อความอีกทีใช่ไหมคะ
นี่ก็ ในรูปจะเม้นไม่ได้แต่ว่าเม้นในข้อความได้เปล่า
ใช่มันจะเม้นในข้อความได้อีกทีนึงแล้วเวลาหนูจะคุยหนูก็ต้องไปตอบกับข้อความข้างในอีกทีนึง <coughs> รู้เยอะนะนวยเราสืบไงเราสืบ ไงเราเห็นไงเฮ้ยพี่เมาเลี้ยงแมวเยอะนี่หว่า
จีนวยเป็นคนใส่ใจมากใช่ครับนอกจากใส่ใจแล้ว
ใส่ทองด้วยล้อเล่นไม่มีหรอก น้องจีนวยให้หัวใจหน่อยโอเคจะไปนอนแล้วโอเคฝันดีนะคะพี่ชื่ออะไรนะ พี่ก๊อตโอเคพี่ก๊อตบ๊ายบายนะคะฝันดีเดี๋ยวหนูจะตามไปแล้วอีกแป๊บนึง หนูรอร้านแตกอยู่ <coughs> ถ้าร้านแตกแล้วก็หนูจะได้พักผ่อน <laughs> คือหนูว่าไม่ไหวแล้ว <coughs> เพราะว่าพรุ่งนี้หนูมีงานด้วยอ่ะ รอให้ถึง ร้านแตกก็คือทำตามฝันตอนนี้ฝันล่าสุดเลยก็คือไลฟ์แล้วถึงร้านแตก อ่ะทำรักให้ละ ถ่ายใครดูจ้าหนู
อ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เพื่อนไหนเพื่อนไหนเพื่อนไหนดูดิเพื่อน
อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไหนดูเพื่อนดิน้องบ่าว ดูดิเราไลฟ์มากเลยนะ ไลฟ์ไม่ไหวไลฟ์ไม่ไหวหล่อไม่ไหวแล้วเดี๋ยวแย่แย่ละแย่ละหนักละ
เพื่อนผมเอง
หนักละเดี๋ยวต้องบอกลูกพี่ละว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้น้องบ่าวหล่อแล้วนะ
เฮ้ยจะล้านแล้วครับจะล้านแล้วครับเรา
จะร้านแล้ว ดีใจเดี๋ยวร้านแล้วจะได้ไปนอน
จีนวยพุ่งสู่1 ล้านไลค์
1 ล้านไลค์ ร้านแตกแล้วตีลังกาแบบพลอยทรายนะโอ้โห ถ้าหนูทำได้อะหนูจะทำให้ดูนะแต่ประเด็นคือหนูทำไม่ได้ไง หนูทำไม่เป็น
พี่ FC บอกว่า ถึงล้านแล้ว
นิ้วหงิกแง้ว
ถึงล้านแล้วอ่ะแยกย้ายเพราะว่าเมียจะตบเอาแล้ว
เลยเหรอ
ก็เอาเวลามากดร้านอ่ะ เมียบอกมึงมานอนได้แล้วกดอยู่นั่นแหละอะไรเงี้ย
เคยได้ยินคำนี้ไหมคะเมียตบยังหลบซ้าย ถ้าหลบไม่ได้ก็หลบขวา400 คนแต่ล้านไลค์น่ารักมากเลยอะทำกันได้ยังไงพวกเธอเก่งมาก FC เอาใจหนูไปเลย ไม่เคยกดไลค์ใครเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะโอ้ยเอาใจไปเลยค่ะ พวก เอาใจไปเลย นวยมีพี่น้องไหมนวยลูกคนเดียวครับพี่ไอซ์ แคปส่งนายน้อยเออแคปไปขิงนายน้อยต้องไม่หรอกเดี๋ยวเขาก็เห็นเองอยู่แล้วพี่นิกกี้อ่ะเดี๋ยวเขาก็เห็นของเขาเองอ่ะ นวยเคยเจอพลอยทรายรั่วหนักไหม คือรู้จักกับพี่พลอยทรายมานานมากๆแล้วค่ะแบบหลายปีมากเพราะว่าสมัยก่อนเคยถ่าย เขาเรียกว่าอะไรนะ เคยประกวดด้วยกันเป็นรายการ
อ่า
คล้ายๆคล้ายๆ feel debut อ่ะเออแต่ว่าก็ นานแล้วนานแล้วก็เลยรู้จักกันนานแล้วจริงๆแกก็เป็นของแกอย่างเงี้ยมานานละ เห็นนะเห็นนะน้องหยินเห็นนะเห็นนะ นี่เห็นนะเมื่อกี้แอบแบกล้องมาเห็นนะว่าเป็นรูปผู้หญิงอ่ะ
อ๋อพี่รู้จักกับพี่พลอยทรายนานยัง
เห็นไม่เปลี่ยนเรื่องเมื่อกี้เห็น <laughs> เมื่อกี้เห็นเฮียก่อน
จีนวยจบจากมหาลัยอะไรครับ
ที่โนจีนอยจบจากมอรังสิตค่ะ
อ๋อมอรังสิต เขาบอกว่าสาวมอรังสิตนี่น่ารัก
ตอนแรกคิดว่าทูน่าเป็นพี่จีนวยก็เป็นพี่จริงๆค่ะแต่ไม่ใช่พี่แท้ๆแต่ว่าหน้าคล้ายกันบังเอิญหน้าคล้ายกันเป็นพี่ที่โรงเรียน
เออเนาะตอนที่เรานั่งคุยกันแบบว่าทูน่าจีน่า เออนะใช่ปะล่ะตอนที่ไอ้น่าริมช็อตอ่ะ
ที่ไปริมช็อตใช่ไหม
ใช่เออ
มีแต่คนคิดว่าเป็นพี่น้องกันจริงๆอะไรเงี้ยพี่นิกกี้ยังนึกว่าเป็นพี่น้องกันจริงๆ
เออ
คนแบบคนคิดเยอะมากแล้วก่อนทำจมูกอ่ะก็คือคนคิดแบบเยอะมากว่าแบบเป็นพี่น้องกันจริงๆอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วก็สนิทกันมากสนิทกันจนเหมือนเป็นพี่น้องกันจริงๆ1 ล้านบอกรักน้อยๆหน่อยครับได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูบอกรักให้ฟังแต่ถ้าพี่นิกกี้มาอ้อนเองไม่พูดนะแต่ถ้าเกิด FC บอกให้พูดหนูพูดเนี่ยไม่มีพี่นิกกี้อยู่ด้วย อันนี้คือ1 ล้านไลค์แล้วบอกรักพี่นิกกี้ให้ฟังเลยเพราะว่า
จีนวยล้าน
FC ขอมาไงแล้ว FC เขาทำให้ถึงล้านได้อะเราก็ต้องทำให้เขาหน่อย
ล้านไลค์บอกรักพี่หน่อยดิ จีนวย ล้านไลค์บอกรักพี่หน่อยดิ
อะไรเราติดอ่าง <laughs> อันนี้เราเรียนแบบพี่นิกกี้นะ อันนี้นี่เราร้ายนะเราเรียนแบบพี่นิกกี้นะเราแทงข้างหลังนะ
เอา ก็พี่นิกกี้ไม่อยู่อะ
รังสิตร้ายไหม <laughs> รังสิตมันร้ายอ่ะขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมอ่ะเออเข้าใจปะ แต่เราไม่ร้ายไงเราเป็นรังสิตปลอม จีนอยเต้นเพลงเวียดนามลงช่องสคริปต์ได้ไหมอุ้ย ถ้าเต้นยากอยู่นะเอาจริง
เอาเพลงอะไรอะติงติงตั้งอะไรนะ ติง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 อะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอเพลงที่มันเต้น อินเนอร์เจอนินนันตึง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 ที่มันเต้นอย่างเงี้ย
เออมือไปไว้นะ
ลงไป ร้องไงวะ <laughs> ร้องไม่เป็น แต่เห็นพี่นิกกี้เต้นได้นี่เห็นพี่นิกกี้ถ่ายลง TikTok เต้นได้นะ
โอ้เขาบอกผมว่าพี่ก็เดาๆไปนั่นแหละแบบ
พี่ก็เดาๆไปนั่นแหละ
เดินไปอ่ะเออแบบ เต้นแบบรัวๆอ่ะเออ
พี่ก็เดาๆไปนั่นแหละแกเชื่อเหรอน้องเห็น
อันนี้คุณทำสีหน้าเป็นอะไรเนี่ยแบบ เพราะผมพูดความจริง
แกเชื่อเหรอน้องเห็นว่าแกเดาว่าพี่นิกกี้แกเดาๆอ่ะเออเห็นไหมล่ะเขาเป็นคนสอน แซวแซวว่าผือว่าผือ แซวจ้าแซวจ้า นิ้วผมอักเสบแล้วนะแก ฉันต้องบอกรักพี่นิกกี้จริงๆแล้วเพราะว่า เป็นสิ่งที่พี่นิกกี้อ่ะ
เฮ้ย
ชอบขอให้พูดแต่เราไม่พูดแต่ว่าวันนี้เราจะพูดเพราะว่าเราทำให้
อุ้ยที่
FC ที่กดไลค์ถึง1 ล้านได้มัน Amazing มากอ่ะ
นี่ที่แรกเลยเหรอหรือว่า จะบอกรักที่นี่ที่แรกเลยหรือว่าเคยบอกรักมาแล้วปะ
เคยบอกมาแล้วในไลฟ์รอบหนึ่งไงในไลฟ์ที่บอกว่าซ้อมบท
อ๋อ อ๋อแสดงว่า
cast กันแล้วก็แบบ รักรักปีไข่นุยนะจ๊ะที่พูดอย่างเงี้ย
ก็คือตอนนี้ไม่ใช่ที่แรกใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือเคยพูดในไลฟ์ไปแล้วรอบหนึ่งสมัยที่ไลฟ์กับพี่นิกกี้สองคน
อ๋อครับครับ
อืม จ้าจะเอาอะไร
ไม่ก็ถามไหมเพราะว่าเราก่อนเคยฟังอยู่
เคยฟังรอบเดียวเคยฟังรอบเดียว
ใช่ไหม
ไม่เคยพูดมากกว่านั้นพูดรอบเดียวตอนไลฟ์นู่นน่ะนู่น
เออเออเชื่อเชื่อเชื่อ
อืมจ้า <laughs> พูดรอบเดียวสมัยแบบไลฟ์กับพี่นิกกี้สองคนที่โดนพูดใต้แล้วก็สั่งบอกว่าเป็นแบบ feel คนใต้แบบเป็น feel แบบรักกันได้ไหมแล้วก็ เนี่ยพี่ทำงานมาเหนื่อยมากเลยแล้วก็ให้แหลงใต้กันให้ถามว่าพี่ไข่นุ้ยเหนื่อยไหมสมัยนู้นนะที่เขาชอบบังคับให้พูดใต้อะแก
อ๋อ
เออเขาชอบบังคับให้พูดใต้แบบว่า feel แบบว่าพี่ไข่กับน้องนุ้ยอะได้ไหมเนี่ยวันนี้พี่ทำงานมาเหนื่อยไหมที่พี่นิกกี้พูดว่า น้องเป็นอะไรทำไมน้องเปลี่ยนไปอะ <laughs> น้องไปอยู่กรุงเทพแล้วน้องมีไส้ไม่พูดใต้อะไรของเขาอะไส้ไม่แรงตายอะ ไม่รักกันแล้วหรออะไรของแกที่แกพูดอะ พี่นิกกี้อะพูดไปเรื่อย
เอามันคือบท มันคือบทไง
เออมันคือบทไงแต่พูดไปเรื่อยอะเข้าใจปะ
เฮ้ยอีก10,000ครับเราจะมุ่งสู่1 ล้านไลค์
<laughs> เราจะมุ่งสู่ <laughs> พิมพ์ถลอกแล้วหรอไม่เชื่อไหนอยดูหน่อย มันเกิดอะไรขึ้นกับคำว่าเราเออคำนี้ตลกมากอะ คือมันดูเป็นคำธรรมดานะแต่พอพี่นิกกี้พูดแบบมันตลกเว้ยน้องบ่าวนึกออกป่ะว่าพูดแล้วเป็นสำเนียงแบบทองแดงอะ น้องบ่าวพูดให้ฟังหน่อยดิมันเกิดอะไรขึ้นกับคำว่าเราอะพูดสำเนียงทองแดงอะ
มันเกิดอะไรกับคำว่าเรา
เออมันเกิดอะไรขึ้นกับคำว่าเรา
เกิดอะไรขึ้นกับคำว่าเรา
เออมันเกิดอะไรขึ้นกับคำว่าเราน้องไส้น้องเปลี่ยนไปอะไรของแก
ทำไมเธอทำแบบนี้
<laughs> มันตลกมากเลยอะ
ไอ้น้องต้องเปลี่ยนไป
เออแต่ทำไมน้องเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยโคตรตลกอะ อันนี้ก็บอกแกว่า <laughs> โคตรเสี่ยวอะคำเนี้ย โคตรแบบตลกอะ
เฮ้ยเฮ้ยเตรียมหมัดเตรียมหมัดแล้ว
เอาเต็มอ่านเร็วเร็วเร็วร้านแตกร้านแตก อ้าว
สุดจัดประหลัดบอก ไป96แล้ว
ส่งใจไปอังกฤษ
รอ
ก็เดี๋ยวเราส่งใจไปอังกฤษเนาะเขาเดินทางเหนื่อยน่าจะเหนื่อยมากอยู่นะเดินทางไปอังกฤษมันนานมากเลย นิกกี้หยบฟังอยู่แค่ได้แล้วเขาไม่ได้หยบฟังพี่เขาอยู่บนเครื่องเขาน่าจะเล่นไม่ได้ ลิกพี่พูดไปด้วยเลยว้ายไม่ได้ไม่ได้น้องหินจะลง
อุ้ย
story ไม่พูด1M แล้วค่ะ 1M แล้วค่ะ 1M แล้วค่ะร้านแตกแล้ว
ไม่พูดแต่ว่า ผมอัดไปตั้งแต่ พี่นิกกี้เขาอยู่อังกฤษนะ
อ๋อไม่
ให้ตัดออกปะให้ตัดออกปะ
พูดได้ไม่ต้องตัดต่อหมายถึงว่า FC จะให้พูดว่าแบบบอกรักพี่ไข่นุ้ยด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังก่อน
เออ เนี่ยมี พี่ FC เขาส่งมาเต็มเลย มี FC เขาส่งมาเต็มเลยไอ้ 1M เนี่ย
จริงเหรอเขาแล้วเหรอ
ใช่เขาส่งมาให้ผมเนี่ยเต็มเลย
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะ FC น่ารักมากแบบโอ้ยร้านแตกมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวหนูจะไปนอนแล้วหนูจะบอกรักแล้วเร็วๆเดี๋ยวจะบอกรัก FC ด้วยแล้วก็บอกรักพี่นิกกี้ด้วยมาเร็วๆทำเพื่อ FC ล้วนๆไม่มีอย่างอื่นผสม
แป๊บนึงนี่แป๊บนึงนี่ขอลงก่อนแป๊บนึง
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ยขออะไรนะ
ขอลง story แป๊บนึง
นี่ไงก็ลงไปเลยเดี๋ยวฉันพูด
ไม่ได้ไม่ได้ต้องมีภาพประกอบแป๊บนึง
โอ๊ยไม่เอาพูดเฉยๆไม่เอาภาพประกอบเร็วๆเดี๋ยวพูดอะไรพูดละพูดละ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
รัก FC นะคะเดี๋ยวหนูจะไปนอนแล้วหนูไม่ไหวแล้วจริงๆหนูจะตุยแล้วค่ะพี่ๆค่ะ
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยโทรศัพท์ค้าง
หนูจะตุยแล้วค่ะ ขอภาพประกอบ
ภาพไหนเนี่ย โอ้ยจะไปนอนแล้วเหรอ
อุ้ยทำไมบางทีเสียงน้องหินเหมือนพี่นิกกี้มากเลยอ่ะ
บอกฝันดีพี่ก่อนดิ
อุ้ยเห็นเกลียดอ่ะทำไมเดี๋ยวนี้เราเป็นคนแบบนี้วะเราเรียนแบบแล้วเราก็ติดอ่างแล้วเสียงเราคล้ายเขาด้วยประเด็น
อย่า อย่าแอปน้อยจีน้อยอย่าแอป
อุ้ยน้องหินเสียงเหมือนมาก
เดี๋ยวจะไปนอนแล้ว ไลล่ารออยู่
เกลียด จะไปนอนแล้ว
พรุ่งนี้เช้าพี่มีไปทำงาน8
ตลกว่ะ
โมงเช้าเช้า
อุ้ยเสียงเหมือนมากอ่ะน้องหินเกิน
แล้วดีเนี่ย
เลย เดี๋ยวไปนอนแล้วนะคะพี่บ่าวเดี๋ยวหนูจะต้องมีทำงานเช้าพรุ่งนี้
เฮ้ย
ก็ขอบคุณ FC นะคะที่กดไลค์ไลฟ์หนูให้ถึงล้านเนาะ แล้วก็มารอหนูไลฟ์กันด้วยน่ารักมากเลย รัก FC ทุกคนนะคะรัก FC ทุกคนมากๆแล้วก็รักพี่นิกกี้ด้วยนะจ๊ะ รักพี่ไข่เติบนะจ๊ะ
หน่วยอะแอปจีนวย
เออไอ้เต้าไข่เติบ at ลอนดอน
ก้าวไก่เติบ
ไอ้เต้าไข่เติบ at ลอนดอน เออไข่เติบพี่ไข่เติบรักนะจ้าพี่ไข่เติบ
พอใจยังครับ FC
พอใจ
พอใจแล้วเนี่ยพอใจแล้ว
พอใจยังครับ รักพี่บ้าวิท อิ้ว <laughs> พออันนี้เขาเรียกว่าทำตามใจ FC เฉยๆนะ เราทำตามใจ FC เนาะ
ใช่ครับสิ่งที่พูดไป
เราทำตามใจ FC กับน้องบ่าวเนาะอยากให้พูดเพราะว่าเขาอุตส่าห์กดไลค์ให้ถึง1 ล้านอ่ะมันต้องคือการกดไลค์ให้ถึง1 ล้านมันใช้เวลาแบบ2 ชั่วโมงเลยนะ
เฮ้ย คุณไลฟ์มา2 ชั่วโมงอ่ะ
ใช่2 ชั่วโมงเลยอ่ะห้าหกไอ้สี่
คุณเพิ่งมาหน้าแดงตอน 5 นาทีที่แล้วอ่ะ
ครึ่ง อะไรนะ
คุณไลฟ์มา2 ชั่วโมงแต่หน้าคุณเพิ่งแดงเมื่อ1 นาทีที่แล้ว
บ้ามันก็แล้วแต่ feel ไงมันก็แบบเวลาเป็นคนที่เลือดสูบฉีดง่ายเวลาที่เรายิ้มหัวเราะอย่างเงี้ยเลือดมันจะขึ้นหน้า
แต่ลูกพี่ผมเขาไปทำงานอังกฤษตั้งอาทิตย์หนึ่งอ่ะไม่แบบบอกเขาแบบ
เขาไปอาทิตย์หนึงเลยเหรอ
ใช่
นานอยู่นะ
ก็นานอะดิลูกค้าช้าไง
นาน นานนานนาน
ไม่บอกเอ้ยอย่าลืม ไปบอก
เดี๋ยวน้องหินรอดูแบบรอดูยอดไอจีพี่นิกกี้นะเวลาเขาไปเที่ยวเขาชอบมียอด follow เพิ่มเว้ย
เอ้า
รู้มารู้มา
คุณสังเกตเหรอ
รู้มารู้มา
อันนี้ผมไม่เคยสังเกตเลยนะ
ฮะ
ผมไม่เคยสังเกตเลย
เอาจริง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 ลองไปสังเกตลองไปสังเกต
จริงอ่ะ อันนี้เปล่าพวกแบบนักฟุตบอลในแบบ เดี๋ยวเขาไปดูไอ้นี่แมนซิตี้กับ อะไรวะแมนซิตี้เจออะไรวะ ลิเวอร์เหรอ เดี๋ยวมีเควินเดอะบอยฟอร์เป็นเพื่อนอะไรเงี้ย
เอ้ยไม่รู้ก็ลองดูเอาไปลองดูเอา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
บอกให้กำลัง
<laughs> ไปแล้ววางระเบิดวางระเบิดบ๊ายบาย
ให้กำลังใจพี่หน่อยเหรอ
พอแล้วโอ้โหจะก๊อปโอ้โหจะไปเรียนแบบให้เหมือน
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยบอกวันหลังเนี่ย
เออเดี๋ยวค่อยบอกวันหลังรอเขามาเองดีกว่านะ
แต่ว่าทักไปก่อนก็ได้เพราะว่าพรุ่งนี้เขาทำงานแล้ว
ดูก่อนดูก่อนดู feel ก่อนเพราะว่าเขาชอบเป็นพี่เมินใส่เราไงเขาชอบมีทรงของเขาไงเราก็แบบ
ดูฟิลด้วย
เออนิดนึง
เฮ้ยได้ได้ได้เดี๋ยวผมไปไลฟ์ต่อสักครึ่งชั่วโมงดีกว่า
เออไลฟ์คุยกับ FC ต่อให้หน่อย
ได้ได้
บ๊ายบายนะคะนะ FC บ๊ายบายนะฝันดี FC ทุกคนนะคะน้องหินฝันดีนะจ๊ะ
ครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณ เออขอบคุณที่มาไลฟ์ด้วยกันสนุกสนุกสนุก
ฝาก FC ไปตามพี่จีนวยได้นะด้วยนะครับเผื่อ FC ใหม่ๆเข้ามาใน TikTok ไหม
อืม
ฝากไปติดตาม ไปไปเถอะ
เอาละบ๊ายบายขอบคุณนะคะรักนะจ้ารักนะจ้า
Wow.